Ready set 3 2 1 go shoot
Go shoot นี่กระโจมัมมี่เอาเว้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ ยเอาเลยโอ้ยฉลามนะเจนตัวงอไปเลย
ไม่ ออกแบบเนี้ยแหละ
โอ้ย
จังหวะแผ่วๆแล้วแหละเดี๋ยวมัมมี่ไม่ชอบออก
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โหนี่เขาเทพ defense เหมือนกันนะ
เคาน์เตอร์ไหมโอ้
รับแรงดี
ย เมื่อกี้
ปังขิงนี่
ใช่มันเหมือนแบบว่าออกมาแบบออกมาแก้ทาง
ปังขิง กะมาเอา
แก้ฉลามออกมาแก้
ฉลาม
เฮ้ย
ฉลาม
ใช่
ใช่ ต้องชนตรงๆเลยอ่ะชนแบบ Ready set 3 2 1 go
ชูดโกชูดเข้าไปแล้วนี่ มาฉลามปังขิง
โอ้ยยังไงยังไงโอ้ย
เจนบอก
โอ้ยแล้วปังขิงมันมาว่ะเฮ้ย
เอ้ยขิง มึงเล่นอาจารย์กูเหรอ เคยโดนส้นตีนหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่น่าเช่นแรงเริ่มตกแล้ว <laughs> หลายแมตช์เกิน
เล่นหลายแมตช์เกิน
Ready set 3 2 1 go shoot ไปเร็วนาฬิกาออกสามหน่อยนาฬิกา
นี่นี่นี่
แตกแน่นอน
แตก
ลงแล้วล่ะ
เบแตกนะครับ
ปัง เบ้าตาแตกโอ้ยโอ้โหเฮ้ยปังกิ่งโอ้โหเฮียปังกิ่งมา
เฮ้ย ยิงถ้าตะเต้นทำขนาดเนี้ยกูให้แต้มตะเต้นชนะไปแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยลงหลุมขนาดนั้น
เฮ้ยมันดูดนะพี่
มึงให้เขาไปเถอะ เฮ้ยผมชนะอาจารย์กูนี่ดูนี่ลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยโดนส้นตีนเว้ยเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์เจนทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ยแรงไม่พอโอ้โห
อ้าวคู่ชิง
Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ชูดแน่ดู แน่แน่แน่ดูฉลามน้องกู
โอ้ย
แน่แน่
เฮ้ยแรงแค้นว่ะ
น้องกูน้องกูน้องกู
อะไรของมัน
ไม่น้องกูโดนไปแล้ว
เฮ้ยแรงแค้นมันมาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยที่มึงจะมาเอา ทั้งสำนักกูได้กูไม่ได้นะ
เฮ้ยปังขิงแต่ว่า ยาวที่สามไหม
Ready set 3 2 1 go shoot
เอาเว้ยเอาเว้ย
มาแล้วกูเจียวมัมมี่ยังไงไหวไหม
ไอ้เหี้ย คนจัดโคตรกดดันผู้เข้าแข่งขันเลยสัส นี่ที่อื่นกูไม่รู้นะแต่ที่เนี้ยพวกเยอะ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่ มึงมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เจียวเจียว
เขาถ่ายคลิปเนี่ยแล้วมึงพูดอย่างนี้เขาจะลงไงอ่ะเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมึงไม่รอดแน่ไอ้ขิง
เรียบร้อย
ร้อนโดนฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โดนอะไรล่ะฟื้นดิ
ฟื้นแล้วนี่ดู
โอ้โห
นี่ บิ๊กคุงคืนชีพ
Ready set 3 2 1 go shoot
โกชูดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยคาลิเบอร์
นี่ซ้อมกับพี่อันมากมาทั้งอาทิตย์นี่นั่งดูกูต่อกันพา
โอ้
เฮ้ยเอาอีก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 
heavy พี่เอาอะไรมาเอาอีก lightweight กับเฮฟวี่เวทพี่โอ้โหมาตีเข้า
มึงบอก โธ่ เฮ้ย เฮ้ยมึงจ่ายกู200เดี๋ยวมึงได้ที่หนึ่งมาเลย
400ละ
เฮ้ยเอากูเอาจริงนะมึง ทำไปเล่นไปนะ
จ่าย200แต้มเด้งเลย
ไอ้เหี้ยแต้มเด้งนะ
เฮ้ยเข้ากรรมการเนี่ยแต้มละ50 บาท
เออ
ฮอร์โมน
เฮ้ยเอาได้นะไอ้ขิงเดี๋ยวแบ่งกูคนครึ่ง
Ready set 3 2 1 go
ชูดโอ้ชูดไปแล้วหมาปุยหมาปุย
เฮ้ยโอ้โห
ไป เฮ้ยสองแต้ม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  สองแต้มสองแต้ม
Ready set 3 2 1 go shoot.
ไม่ต้องพูด มาแล้ว มาแล้วนาฬิกานาฬิกานี่หนึ่งหมัดมาหมัดสองแล้ว